สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 15 กันยายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ เก็บตกประเด็นหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสิงห์บลูเจ๊ารั้งบ๊วยของกลุ่มได้ยังไง โดยการนี้นะผมในเกมนัดเมื่อวานนี้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันที่ 14 กันยายน chelsea เสมอกับทางเรดบูลซัลซ์บวกณสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของ chelsea ในกันนี้เรามาดูกันที่ประเด็นที่ 1 กันก่อนกันแล้วกัน เกมประเดิมพอตเตอร์วันนี้คือนัดแรกอย่างเป็นทางการของเกรแฮมพอตเตอร์นายใหญ่คนใหม่ของ chelsea ที่ก็เห็นความแตกต่างมากพอสมควร ตั้งแต่วิธีการจัดตัวที่เล่นแผงแบ็กโฟร์จนถึงแนวทางการเล่นในวันนี้ ที่แน่นอนว่าภาพรวมสิงห์บลูเป็นฝ่ายครองบอลบุกได้มากกว่า แต่โอกาสเข้าทำยังมีหลายจุดที่น่าขัดใจอยู่ แถมประตูที่ทำได้ในเกมนี้ก็มาจากความผิดพลาดของทีมเยือน ขณะที่เมื่อพวกเขาสร้างสรรค์โอกาสได้ก็กลับไปไม่เฉียบขาดพอจนทำให้เกมนี้จบลงด้วยผลเสมอแบบเซ็งๆสำหรับแฟนๆสิงห์คราม chelsea ไปในที่สุดในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 2 chelsea เล่นเน้นชัวร์จนเกินไป แล้วการเน้นชัวร์มันไม่ดีตรงไหนแน่นอนว่าถ้าเกมคุณนำอยู่ หรือกำลังได้เปรียบ มันคือแนวทางที่ควรจะทำแต่เมื่อทีมต้องการแต้มต้องทำประตู พวกเขาจำเป็นต้องเสี่ยงยิงเสี่ยงแทงทะลุช่องกล้าได้กล้าเสียมากกว่าที่พยายามจะจ่ายบอลเน้นชัวร์เท้าสู่เท้าใกล้ๆพอทางตันก็จ่ายคืนหลัง ซึ่งเกมนี้ดูจะเป็นเช่นนั้นสำหรับพลพรรคสิงคราม chelsea ที่มีโอกาสลุ้นหลายครั้ง แต่ก็แต่งบอลมากเกินจังหวะเกินไปนะฮะ และไม่ยอมเล่นจังหวะแรกทำให้การครองบอลแทนที่จะไปข้างหน้ากับวนเวียนในพื้นที่ไม่อันตราย ถึงขนาดที่โอกาสยิงตรงกรอบตัวเลขยังน้อยกว่าทีมเยือนซะอีกในช่วงท้ายเกมในครั้งนี้ ต่อมาข้อที่ 3 สายถึกจุดเด่นของซัลซ์บวร์กนะ เกมนี้นอกจากการวางแผนในการเล่นแบบไล่บีบ pressing สูงตลอดทั้งเกมแล้ว จุดเด่นหนึ่งของทีมเยือนในเกมนี้ก็คือ ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายของผู้เล่นที่ดูเหนือกว่าแข้งของ chelsea ชัดเจน ยิ่งเห็นได้ชัดในจังหวะเก็บบอล บังบอลและก็เข้าปะทะที่เจ้าบ้านดูจะเป็นรองพอสมควร แต่ยังดีที่สิงห์บลูก็พอจะใช้ทีมเวิร์กกับความสามารถเฉพาะตัว มาทดแทนในเรื่องของสรีระได้ระดับหนึ่งนะ จะมาข้อที่ 4 ถ้าคมคงเกิน 5 ประตูนะ โดยปัญหาเดิมๆซ้ำซากในฤดูกาลนี้ของ chelsea ดูจะยังแก้ไม่หายสักทีนะฮะ แม้จะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปแล้ว นั่นคือความเฉียบขาดในจังหวะจบสกอร์ ที่วันนี้มีโอกาสเด่งๆ ไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง แต่กลับยิงนกตกปลาตั้งแต่ลูกวอลเล่ของเมาส์จังหวะยิงโล่งๆของเจมส์ลูกเด่งๆของโปรย่าหรือแม้แต่จังหวะชาร์จจ่อๆของซีเยกและก็อีกมากมายในเกมนี้ที่ควรจะเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ แต่กลับพลาดไปเสียหมดเลยนะ ซึ่งก็บวกประตูไม่ได้ก็เท่ากับรอเวลาโดนตามตีเสมอ และก็เป็นเช่นนั้น โดยทั้งสองประตูในเกมนี้มีส่วนสำคัญมาจากความผิดพลาดของทั้งสองทีมทั้งสิ้นเลยนะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะฮะ chelsea รั้งบ๊วยของกลุ่ม จากผลเสมอในเกมนี้ทำให้ chelsea มีเพียงแค่ 1 แต้มจากทั้งหมด 2 เกมในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นจะทำให้รั้งอันดับที่ 4 ของกลุ่ม G ขณะที่ซัลซ์บวร์กนั้นมีทั้งหมด 2 คะแนนอันดับที่ 3 ดินาโมซาเกร็บที่แม้จะแพ้ในคืนนี้ แต่ก็มี 3 จากการชนะสิงห์บลูในเกมรั้งแรกอันดับ 2 และก็มิลานที่ชนะ 1 เสมอ 1 เป็นจ่าฝูงที่มี 4 แต้ม ซึ่งปีศาจแดงดำคือคู่แข่ง 2 นัดต่อไปในรายการนี้ของสิงห์คราม chelsea โดยจะกลับมาลงเตะหลังจบโปรแกรมทีมชาติในช่วงต้นเดือนตุลาคม ซึ่งบอกได้เลยว่าลุ้นเหนื่อยอย่างแน่นอน ขนาดกับทีมระดับรองลงมายังทำอะไรกันไม่ได้ 2 นัดต่อไปต้องเจอกับทีมระดับแชมป์ลีก แถมต้องชนะให้ได้อีกซะด้วยนี่สิ เป็นอะไรที่ยากมากมายเลยนะ ไบรตันสะดุ้งเฮือก ไซเชโดยอมรับคงยากจะปฏิเสธ หากถูก chelsea ตามจีบนะ โดยมอยเซส ไคเซโด มิดฟิลด์ไบรตันยอมรับนะว่าหากถูก chelsea ยื่นข้อเสนอไปร่วมทัพ คงจะเป็นเรื่องที่ยากที่เขาจะปฏิเสธโอกาสในการย้ายไปเล่นกับทางทีมระดับโลกเช่นนี้ โดยทางมอยเซส ไคเซโด กองกลางดาวรุ่งวัย 20 ปี ของไบรตันยอมรับนะว่าหากได้รับการทาบทามจากทางสิงห์คราม chelsea คงยากที่จะปฏิเสธได้ เพราะนักฟุตบอลทุกคนต่างก็ฝันที่จะเล่นกับสโมสรระดับโลกในครั้งนี้ ผมคิดว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลก และคงไม่มีใครปฏิเสธข้อเสนอจากทาง chelsea หรือสโมสรอื่นระดับนี้ มันเป็นความฝันที่จะได้ไปอยู่ในทีมที่สุดยอดของโลก และประสบความสำเร็จที่นั่น อย่างไรก็ตามไซเซโดเองก็ยืนยันนะว่าตอนนี้ยังทุ่มสมาธิให้กับทางไบรตันอย่างเต็มที่ รวมไปถึงทีมชาติเอกวาดอร์ของเขาที่เตรียมบินไปลุยฟุตบอลโลกในปี 2022 ที่กาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ สำหรับทางไกเซโดก็ย้ายจากทางอินดิเพนเดนเด เดลวันเดสโมสรในลีกเอกวาดอร์มายังไบรตันเมื่อปี 2021 หลังจากนั้นถูกปล่อยยืมไปเล่นกับทางเบียร์ช็อตในลีกสูงสุดของเบลเยียมเป็นเวลา 6 เดือน ก่อนจะกลับมาฉายแววแจ้งเกิดกับทีมนกนางนวลในรายการนี้จนตกเป็นเป้าหมายที่หลายสโมสรให้ความสนใจ โดยเฉพาะ chelsea ซึ่งมีข่าวได้ว่าอยากจะได้ตัวไปแทนที่เอ็นโกโรกองเต้ที่สภาพร่างกายนั้นเริ่มปล่อยหลานแล้ว สาวก chelsea เดินเกมไวดันแท็กไล่พอตเตอร์หลังประเดิมเจ้าซักบวกในศึก UCL โดยสาวกสิงห์คราม chelsea ไม่ทนดันแฮชแท็กไล่พอตเตอร์กุนซือป้ายแดงหลัง chelsea นะฮะหลังประเดิมเจ้าซัสบวกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยกันที่ทางหลังจากที่ทางท็อตโบรีเจ้าของทีมสิงห์คราม chelsea ประกาศปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมและทำการแต่งตั้งเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือไบรตันเข้ามาคุมทัพแทน โดยเกมแรกของกุนซือรายดังกล่าวประเดิมเสมอกับทางเรดบูลซัสบวก 1-1 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E และเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยล่าสุดทางแฟน chelsea ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจนะฮะถึงแนวทางในการนำทีมของเกรแฮมพอตเตอร์จนติดแฮชแท็ก #PotterOut พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยแฟนสิงห์บลูบางส่วนแสดงความคิดเห็นไว้ดังต่อไปนี้ ทูเคิลน่าจะชนะแมตช์นั้นนะเจ้าของคนใหม่ของ chelsea ก็แค่ตัวตลกที่ไม่รู้เรื่องฟุตบอลเลยหรือข้อฐานต่อมาก็บอกว่าใบรับรองเป็นศูนย์ประสบการณ์เป็นศูนย์ถ้วยรางวัลเป็นศูนย์เราคือ chelsea เราไม่ต้องการคุณและต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นบอกว่าการที่คุณไล่โค้ช5ดาวออกแล้วแค่จ้างโค้ช2ดาวมาแทนมันทดแทนกันไม่ได้หรอกนะในครั้งนี้ สื่อเผยปรามอสอาจคืนทัพกระทิงครั้งแรกในรอบ 18 เดือนโดยสั่งเซอร์คิโอ รามอสกองหลังปารีสแซงต์แชร์แมงมีโอกาสหวนคืนทีมชาติสเปนกันอีกครั้งหลังฟิตกลับมาลงสนามอย่างต่อเนื่องกับต้นสังกัดในครั้งนี้โดยมาก้าสื่อเมืองกระทิงรายงานข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาหลุยส์เอนริเก้ มาร์ติเนสเทรนเนอร์ทีมชาติสเปนเรียกตัวเซอร์คิโอ รามอสกองหลังวัย 36 ปีของทางปารีสแซงต์แชร์แมงกลับมาติดโผกระทิงครั้งแรกในรอบ 18 เดือนโดยสเปนลงเล่นรายการยูฟ่าเนชั่นลีกกับทางสวิตเซอร์แลนด์และก็โปรตุเกสในช่วงปลายเดือนนี้และก็มีแนวโน้มนะว่าหลุยส์เอนริเก้จะเรียกตัวรามอสกลับมาติดทัพกระทิงชุดนี้ด้วยเนื่องจากขาดแคลนผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์หลังการบาดเจ็บของอินชิโก มาร์ติเนสของแอตเลติกบิลเบาและก็เอเมริกลาป็อกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งรามอสเป็นเจ้าของสถิติในการลงสนามกับทีมชาติสเปนมากที่สุดจากการลงเล่นรวมกันแล้ว 180 เกมแต่เขาพลาดในการลงเล่นในศึกยูโรในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเนื่องจากมีปัญหาเรื่องความฟิตก่อนจะฟื้นตัวกลับมาลงเล่นอย่างต่อเนื่องในช่วงสั้นนี้กับเปเชจนมีโอกาสหวนคืนโผกระทิงกันอีกครั้งส่วนตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์ในปัจจุบันของหลุยส์เอนริเก้นั้นมีทั้งเอริก การาเซีย บาร์เซโลนาและก็เปาโตเรสของบิยาริอันดิเอโก ยอเรนเต้ของทางรีดและก็บราอู อาบิโอชของทางกองหลังวัยดึกบิยาริอันนั่นเอง ครั้งเผยชะตากรรมกริชมันขึ้นอยู่กับตาหมีนะโดยองตวนกริชมันจะได้ลงเล่นในซีซั่นนี้มากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแอตเลติโกมาดริดโดยที่บาร์เซโลนาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้โดยดอนดี้ครัมฐานะผู้อำนวยการการกีฬานานาชาติของบาร์เซโลนาเปิดเผยถึงสถานการณ์ขององตวนกริชมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแอตเลติโกมาดริดว่าจะบริหารจัดการกับการลงสนามของนักเตะนี้อย่างไรโดยทีมอาซูการาน่าไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ตามการรายงานจากทางเดียริโอสปอร์ตวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งบาร์เซโลนากับทางแอตเลติโกมาดริดนั้นกำลังจะเผชิญหน้ากับการต่อสู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับกริชมันที่ย้ายจากทีมอาซูการาน่ามาค้าแข่งกับทีมตราหมีด้วยสัญญายืมตัว 2 ปีโดยมีเงื่อนไขบังคับซื้อมูลค่ากว่า 40 ล้านยูโรหากกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสลงสนามมากกว่า 50% แต่แอตเลติโกมาดริดพยายามหลีกเลี่ยงออปชั่นดังกล่าวด้วยการส่งนักเตะลงเล่นราว 30 นาทีหรือน้อยกว่านั้นตลอดฤดูกาลนี้โดยนักเตะไม่ได้ออกสตาร์ทแม้แต่เกมเดียว 7 เกมที่ผ่านมาหลังติเอโก ซิเมโอเน่เทรนเนอร์ชาวเจนไตจะส่งนักเตะลงเล่นหลังเกมผ่านไปราว1ชั่วโมงที่สื่อเมืองกระทิงมองว่าจากใบสั่งของเบื้องบนในครั้งนี้ ซึ่งทางครัมนั้นฐานะผู้บริหารของทีมอาซูกราน่าตอบสนองต่อสถานการณ์ดังกล่าว โดยระบุว่าชะตากรรมของกริชมันขึ้นอยู่กับแอตเลติโกมาดริดเท่านั้น ขณะที่บาร์เซโลนาก็มีแทบจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนะ ตอนนี้เขาเป็นนักเตะของแอตเลติโกมาดริดเขาเล่นที่นั่น และก็เทรนเนอร์เป็นคนตัดสินนะว่าจะส่งเขาลงเล่นเมื่อไหร่กันแน่ ซึ่งกริชมันมักจะถูกส่งลงสนามช่วงนาทีที่ 63 ของเกมในฤดูกาลนี้ ซึ่งฟรันกล่าวว่ามันดูตลกไป มันเป็นนาทีที่ 63 เสมอ นั่นเป็นการตัดสินใจของพวกเขาอีกครั้งในครั้งนี้ และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ